อาชีพเกษตรต้องรอฟ้าฝน หรือต้องรอโอกาสดีๆกับทุนก้อนโต ถ้าโชคร้าย คุณอาจจะพลาดจนขาดทุน เพราะราคาตลาดที่ต่ำลง สวนกับค่าแรงงานและต้นทุนที่สูงขึ้น คุณกำหนดอนาคตตัวเองได้ ขอเพียงคุณมีความรู้ ความมั่นใจ เปิดใจพบกับบุคคลที่ผมจะพาไปพบ เพราะพวกเขาคือเศรษฐีเกษตร พวกเขาจะมาจุดประกายความคิดให้คุณ พร้อมเผยกลเม็ดเคล็ดลับ ให้คุณกลายเป็นเศรษฐีเกษตรคนต่อไป สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ทางรายการเศรษฐีเกษตรนะครับพามาชมการทำเกษตรแบบคนเมืองมาหลายตอนแล้วครับ ในตอนนี้นะครับถือเป็นตอนพิเศษ เราพามาชมการปลูกเมล่อนบนดาดฟ้าครับ ซึ่งแปลงปลูกของพี่เขานะครับอยู่ที่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนี่เองครับ วันนี้เรามาตามชมกันว่าการปลูกเมล่อนบนดาดฟ้านะครับจะทำให้คุณเป็นเศรษฐีเกษตรได้อย่างไรครับ ที่เห็นนี่แหละครับคือแปลงเมล่อนบนดาดฟ้าของคุณรุ่งโรจน์ เวชสิทธิ์ซึ่งทำกิจการโรงงานพลาสติกอยู่ที่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ ส่วนแนวคิดการทำแปลงเมล่อนลอยฟ้านี้เกิดขึ้นจากเมื่อครั้งที่เขาเดินทางไปอิสราเอลและพบว่าที่นั่นมีการปลูกพืชผักผลไม้ได้ทั้งๆที่เป็นประเทศแถบทะเลทราย จึงเชื่อว่าดาดฟ้าโรงงานของเขาก็น่าจะปลูกพืชได้ ก็เลยศึกษาหาความรู้จากตำราต่างๆแม้กระทั่งในเว็บไซต์ YouTube จนปลูกเมลอนได้สำเร็จเป็นตัวอย่างของเกษตรคนเมืองได้เป็นอย่างดีอีกรายหนึ่งครับ
ผมว่าเหมาะที่สุดเลยครับ คอนเซ็ปต์ผมที่อยากจะทำคือตัวเนี้ย ในเมืองเราอยากจะทำเกษตรพื้นที่จำกัด ซึ่งชั้นที่ผมทำพวกนี้ที่เห็นก็เช่นกัน อันนี้คือเพาะเกษตรในเมือง ซึ่งผมมีแบบรูปแบบหลายรูปแบบมาก คือขั้นบันไดวน ซึ่งจะอยู่อีกที่หนึ่งที่ผมกำลังทำอยู่ ตัวต่อไปของผมคือเรื่องข้าว ผมจะใช้ระบบเดียวกับกระถางนี่เลยนะฮะ เพราะ ข้าวเนี่ยมันต้องการน้ำ ขังตลอดเวลา ซึ่งอยู่บนดาดฟ้าเนี่ย ผมว่ามันสามารถปลูกข้าวกินได้ ในพื้นที่เล็กน้อยของผม100 ตารางเมตรเนี่ยผมมั่นใจนะฮะว่าถ้าในเมื่อเมลอนผมสำเร็จแล้วเนี่ยข้าวเนี่ยอนาคตจะตามมา ครับ จริงๆแล้วเนี่ยการปลูกเมล่อนเนี่ยก็เหมือนกับว่าการ โอบอ้อมเด็ก เจอปัญหาถ้าคุณใจคุณไม่รัก คุณทำไม่ได้ ต้องใจรักแล้วก็คุณค่อยค่อยดูแลแล้วเจอปัญหาอย่างสมมติว่ามันแรงเยอะ คุณต้องมีความอดทนอดกลั้นในการที่ว่าคุณจะต้องค่อยๆกำจัดเขา แต่ในคติของผมเนี่ยในบนดาดฟ้าผมเนี่ยผมจะปลอดสาร 100% การปลูกเมล่อนเป็นตัวทดสอบตัวคุณ ต้องมีความอดทนอดกลั้นแล้วก็ซึ่งสายพันธุ์เมล่อนตัวเนี้ย มันเป็นตัวที่สร้างความอดทนให้คุณมาก ความอดทนอดกลั้นคุณถึงจะสามารถที่จะทำเกษตรตัวนี้ได้ การปลูกเมล่อนเนี่ยก็เหมือนกับว่าการโอบอ้อมเด็ก การปลูกเมล่อนเป็นตัวทดสอบตัวคุณต้องมีความอดทนอดกลั้น จริงๆแล้วเนี่ยผมบอกได้เลยว่าเกษตรนะฮะทุกเด็กหนุ่มทุกวันเนี่ยมองข้าม อยากจะ เด็กหนุ่มทุกคนนะที่อยากจะมาเรียนรู้กับผมนะผมยินดีเลยนะฮะคุณจะเป็นเถ้าแก่น้อย ได้ในอนาคต ถ้าคุณมีความอดกลั้นอดทนเหมือนผม
การปลูกเมล่อนบนดาดฟ้าใช้หลักการเดียวกับการปลูกผักไฮโดรโปนิกซึ่งให้ปุ๋ยทางระบบน้ำคุณรุ่งโรจน์ได้ขยายแปลงปลูกไปถึง 168 กระถางในพื้นที่ 100 ตารางเมตรสำหรับผู้ที่สนใจแนะนำให้ปลูกสัก 20 กระถางก่อนลงทุนประมาณ 25,000 ถึง 30,000 บาทจะได้ชั้นปลูกพร้อมกับหลังคาพลาสติกกระถางปลูกเครื่องปลูกปั๊มและระบบน้ำรวมไปถึงอุปกรณ์วัดค่าการนำไฟฟ้าและวัดค่าความเป็นกรดเป็นด่างครับ อันนี้ถ้าเกิดชุดหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดแข็งที่เห็นเนี่ยประมาณสักกี่กระถางครับหนึ่งแถวเนี่ย
ชุดนี้ของผมเนี่ยฮะความยาวประมาณอยู่ที่3.20 เมตร
ครับ
กว้างประมาณสัก60 เซนเนี่ยมันจะวางได้20กระถาง
ครับ 20 กระถาง
ใช่ครับ
นะครับลงทุนประมาณเท่าไหร่ครับถ้าชุดประมาณขนาดนี้
ก็อยู่ราวๆน่าจะ 25,000 ถึง 30,000 เนี่ยนะถ้าว่าครบเซตของมันอะไรต่างๆอุปกรณ์จะมีถังแล้วก็จะมีไอตัวพวกระบบที่จะปล่อยน้ำนะฮะ
ครับมีอุปกรณ์อะไรบ้างครับในนี้ ครับ
คือพวกตัวดินตัวนี้ดินพิเศษนะครับเป็นดินเผา
อ๋อดินเผาเป็นเม็ดอย่างนี้นะฮะ
เป็นเม็ดมวลเบา
ครับ
ซึ่งตัวเนี้ยคือมันดีอย่างคือจะทำให้รากเนี่ยคือมันขยายได้ง่าย
ครับ
และมีอากาศระบายข้างในตลอดการปลูกพืชดีแน่นอน
ดีกว่าดินเหรอครับ
ตัวนี้คือมันจะไม่อั้น
ครับ
มันจะพอง เพราะฉะนั้นรากการชอนชัยของมันเนี่ยจะดีมากๆและมันอุ้มอาหารได้ดีมาก
อ๋อครับผม เมล็ดเมล่อนญี่ปุ่นมีราคาค่อนข้างสูงอยู่ที่เมล็ดละ 10-15 บาทครับ คุณรุ่งโรจน์แนะนำให้เพาะเมล็ดโดยห่อด้วยผ้าและพรมด้วยน้ำอุ่น 60 องศาเซลเซียสลงไปให้ชุ่ม ทิ้งไว้ 1-2 ชั่วโมง จากนั้นก็นำเมล็ดใส่ในแผ่นฟองน้ำ วางลงในถาดที่ใส่น้ำผสมน้ำยาเร่งรากไว้ ประมาณ 9-10 วัน ต้นอ่อนเมลอนก็จะมีใบจริง 2-3 ใบ นำไปลงปลูกได้แล้วครับ เมื่อลงปลูกช่วงแรกให้บำรุงต้นด้วยการใส่ปุ๋ยเกรดสูตรเสมอ เช่น 15 15 15 หรือ 30 30 30 ลงไปในระบบน้ำ และรักษาระดับความเข้มข้นของปุ๋ย โดยดูจากค่าการนำไฟฟ้าหรือค่า EC ให้อยู่ที่ 1.8 และค่าความเป็นกรดเป็นด่างหรือค่า pH ให้อยู่ที่ 6.5 ควรวัดค่าต่างๆและเติมปุ๋ยทุกวันนะครับ พอครบ 1 เดือน ต้นเมลอนก็จะเริ่มออกดอก ต้องช่วยผสมเกสรครับ
ครับคุณท็อปผมจะพามาดูไอ้ต้นที่ว่าหลังมีดอกแล้วเราจะให้สูตรไอ้ตัว
ครับ
45 นะฮะ
อ๋อ นี่ออกดอกใช่ไหมครับที่เห็นเนี่ย
045ตัวนี้ ครับนี่เป็นดอกเห็นไหมฮะ เราเดี๋ยวนี้เราต้องพอขึ้นนี่ปุ๊บเนี่ยเราต้องใช้สูตรไอ้ตัว
อ๋อ
045 0ละ
ครับ
นะฮะละลายน้ำ ละให้ต่อเนื่อง
ครับ
ตามอัตราส่วนที่มันเราจะมีตัววัด ค่าของปุ๋ย
ครับ
นะฮะ เราจะบำรุงไปเรื่อยๆจนมันมีผลมีดอกก็เราใช้สูตรนี้ไปตลอดเลย
ไปตลอดเลย
พอลูกโตขึ้นมาประมาณสักประมาณขนาดนี้นะฮะ
ขนาดนี้ เมื่อติดผลได้สัปดาห์กว่าๆ ผลก็จะเริ่มเข้าสู่ระยะสร้างเมล็ด คุณรุ่งโรจน์จะใช้อาหารเสริม ฉีดพ่นทางใบเพื่อเพิ่มความหวานทุก 10-15 วัน เทคนิคสำคัญที่ช่วยได้ผลเมลอนขนาดใหญ่ ก็คือต้องเลือกไว้ผลตั้งแต่ข้อใบที่ 9 ไปจนถึงข้อใบที่ 13 ครับ แต่จะให้ไว้ผลไม่เกินต้นละ 2 ผลเท่านั้นนะครับ อันนี้เห็นบางทีในหนึ่งต้นเราก็มีดอกเยอะแต่ทำไมเราไว้ลูกแค่ไม่กี่ลูกครับตรงนี้
จริงเมลอนที่จะได้ให้ได้ผลดีแล้วก็มีประสิทธิภาพเนี่ยคือ อย่างมากที่สุดคืออย่าให้เกิน2ลูก
ครับ
จากประสบการณ์ผมนะแต่ชาวสวนจริงๆที่เขาปลูกเนี่ย
ครับ
เขาให้แค่ลูกเดียว
อืม
จากข้อที่1นับจากข้อเลยนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 9ถึงระหว่าง13เนี่ย
ครับ
ช่วงนี้ดี
อ๋อครับ แต่ไว้ได้ไม่เกิน 2
ในตัวของผมเองเนี่ยคือผมทดสอบมาจาก อดีต
ครับ
ใน1ต้นเนี่ยผมวางห่างให้นิดหนึ่งอย่างสมมติผมมีลูกหนึ่งเลยใช่ไหมฮะแล้วผมทิ้งห่างให้ประมาณสัก8ข้อ
ครับ 8 ข้อแล้วก็มี
มีอีกลูกหนึ่ง หรือสัก5ข้ออีกลูกหนึ่ง
ครับ
อย่างที่เห็นตัวฝั่งโน้นนั้นที่เป็นลูก
ครับ
นะฮะ
ถ้าไว้เยอะๆจะมีผลเสียยังไงครับ
ลูกจะเล็กแกลน
ครับ
ครับ
รสชาติก็ไม่ได้เหรอครับ
รสชาติได้แต่มันแกลนฮะมัน
อ๋อ มันแกนน้ำหนักอะไรพวกนี้ก็จะไม่ได้
น้ำหนักไม่ได้ใช่ครับ
วิธีง่ายๆในการกำจัดแมลงที่มากัดกินยอดเมล่อนให้ใช้พริกแกงนำมาแช่น้ำไว้1คืน นำน้ำที่ได้มาเจือจางแล้วฉีดพ่น นอกจากนี้มักจะมีนกหนูและแมลงปีกแข็งมาเจาะทำลายผล แนะนำให้ป้องกันโดยห่อผลตั้งแต่อายุได้สัปดาห์กว่าๆครับ คุณรุ่งโรจน์จะแนะนำอีกว่าต้นเมล่อนที่ติดผล 1-2 ผลแต่ไว้ใบมากเกินไปจะกลายเป็นการแย่งอาหารจากผล ดังนั้นให้เหลือใบไว้เหนือผลแค่ 22-24 ใบแล้วตัดยอดออกครับ
คุณท็อปผมจะพามาดูนะฮะไอ้ที่เราไว้ผลหนึ่งอะนะฮะ
ครับ
คือลูกมันจะโตมากไอ้ลูกเนี้ยไม่ต่ำกว่า2.5 โล
โอ้โหลูกนี้นะครับ
ครับผม คือทั้งแถบที่มีอยู่
ครับ
ในจุดเนี่ย ผมอย่างนี้ไว้2ลูกเห็นไหมมันจะแกลน
ครับ อ๋อจะเล็กกว่ากัน
ไอ้ตัวนี้ก็ผมเก็บผลไปเป็นลูกหนึ่งแต่ลูกใหญ่นะฮะนี่เรา2ลูก
ครับ งั้นแปลว่าอันนี้ก็อาจจะโลนิดๆไม่ถึง2 โลขนาดนี้
จริงๆแล้วมัน ช้าไป
ครับผม
มันจะเกินจำนวนวันที่เรากำหนดคือ65-7 วัน
ครับ
ลักษณะแบบนี้แต่ถ้าเราเก็บลูกเดียวนะพอดี
ครับ
60-65 วันนะตัวนี้
อ๋อ65เดือนตั้งแต่เริ่มเพาะเมล็ดมา
เริ่มเพาะเมล็ดจนที่ตั้งเขาทุกครั้งเราจะสังเกตได้จากการผลของมันคือถ้าเป็นเน็ตเมื่อไหร่เนี่ยคือแสดงว่ามันเริ่มสุกแล้ว
ประมาณ2 เดือนนิดๆก็ได้แล้วได้ผลผลิตแล้วนะครับ
ครับ ใช่ครับ
งั้นถ้าเกิด20กระถางสมมุติเล็กๆที่เราทำ20กระถางใช่ไหมครับแล้วก็ต้นหนึ่งเราไว้ได้ประมาณสัก2ลูกอาจจะได้สัก40ลูกนี่เราจะได้เงิน
ครับ ครับ ผมว่าได้นะ
ได้ใช่ไหมครับ
ถ้าคุณตีเลขกลมๆแค่100 เดียวพอไม่ต้องเอาเยอะ
100เดียว
ครับต่อกิโล
40ลูกก็คือ 4,000 บาท
4,000 บาท ใช่ครับ
แต่ลงทุนประมาณ2 ถึง 25,000 ถึง 30,000 บาท
ใช่ครับ
ก็คงไม่นานก็แป๊บนึงก็คืนทุน
คืนทุนและคุณได้ความรู้เยอะด้วย จากประสบการณ์ที่คุณสามารถตั้ง ขยายกิจการคุณได้
ครับ
ครับ
หลายท่านอาจสงสัยว่าถ้าปลูกเมล่อนบนดาดฟ้าแล้วจะมีใครมารับซื้อหรือเปล่า พี่รุ่งโรจน์เขารับประกันว่าขายได้แน่นอนครับ เพราะด้วยความแปลกใหม่ที่ปกติผลไม้ชนิดนี้จะมีขายกันแต่ในห้างสรรพสินค้าเท่านั้น นอกจากนี้เมลอนที่ไทยสั่งนำเข้าจากจีนมักเสียหายระหว่างเดินทางเยอะมาก ในอนาคตก็อาจขยายการปลูกทดแทนการนำเข้าได้ด้วยครับ พี่รุ่งโรจน์ครับเห็นที่ทำนะครับน่าตื่นตาตื่นใจมากนะครับแต่คราวนี้ถ้าเกิดสมมติว่าอย่างผมเป็นคนทางบ้านเนี่ยครับแล้วลองอยากจะทำเมลอนบนหลังคาบ้างเนี่ยอันนี้เวลาเรามีผลผลิตแล้วจะเปิดตลาดทำยังไงครับพี่
ครับ ผมว่าในตัวนี้ตลาดนะ รอบข้างบ้านเห็นคุณปลูกเขาก็ทึ่งแล้วฮะ
อ๋อครับ
ยังอยากจะมาชิมดูของคุณละในช่วงที่เขาคุณปลูก
ครับ
10-20 ต้นในจุดนี้คือตัวที่ว่าเป็นการฝึกหัดในตัว การตลาดเขาจะเข้ามาหาคุณ
ครับ
อย่างของผมเองเนี่ยเพราะว่ารถทุกเช้าเย็นเนี่ยเขาจะผ่านที่ผม
ครับ
กับการออกสื่อบางครั้งบางคราวของผมนะฮะ
ครับ
มันก็ช่วยการตลาดได้เยอะเลย ครับ
ตรงนี้แปลว่าขายได้แน่นอน
แน่นอนครับ
คือตรงนี้ก็พิสูจน์ว่าคนไทยก็ทำได้
ทำได้ครับถ้าเรามีความจริงใจกับมันรักมันทำผมมั่นใจว่าทำได้
อืม ทำได้นะครับผมตรงนี้
ครับ
ต่อไปคิดว่าจะมีการทำยังไงในการขยายในเรื่องของการปลูกแล้วก็จะหาตลาดกันต่อไปยังไง
คือเดี๋ยวนี้ผมมองแนวโน้มมาตลาดมันเริ่มโอเคแล้วล่ะ
ครับ
พอดีบังเอิญว่าผมมีเพื่อนอยู่ที่ตลาดไทย
ครับ
ซึ่งเขามี ห้องเย็นนะฮะ
ครับ
และทุกปีเขาจะก่อนที่ช่วงนั้นเขาสั่งเมลอนจากเมืองจีนสั่งมาทีๆเป็นหมื่นตัน
ครับ
พอเขามาเห็นผมเขาชวนผมเลยบอกว่าไปปลูก เป็นร้อยไร่เลยไหม
อืม
คือว่าเขาต้องการที่จะมา support ในเมืองไทยเนี่ยเขาสั่งจากเมืองจีนมา
ครับ
คือขาดทุน
วิธีการปลูกเมล่อนลอยฟ้าของคุณรุ่งโรจน์ได้อาศัยความรู้จากการดูในเว็บไซต์ YouTube วิธีการนี้น่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับเกษตรกรหน้าใหม่หลายๆคนได้ และด้วยความรู้ที่สั่งสมมาคุณรุ่งโรจน์ก็ยินดีถ่ายทอดให้กับผู้ที่สนใจอยากจะปลูกเมล่อนลอยฟ้าเพื่อเป็นอาชีพใหม่ได้ครับ พี่รุ่งโรจน์บอกว่าอย่างหนึ่งผมฟังแล้วแบบเอ๊ะตื่นเต้นนะ
ครับ
บอกอาจารย์พี่ของพี่ก็คือ YouTube
ใช่ครับ
สำคัญยังไงตรงนี้
อาจารย์ทุกท่านเลยครับที่ผม
ครับ
ไปได้สูตร ทั้งการปลูกนะฮะ
ครับ
ข้อมูลต่างๆซึ่งเบสของผมเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยผมอย่างที่คุยไว้นะผมเคยไปอิสราเอลไปเห็นมา
ครับ
ไปดูระบบเขาเรามาเอามา adjust กัน
ครับ
แล้วมาปรับปรุงให้มันดีที่สุด
ครับ
แล้วก็สามารถที่ว่าในอนาคตสามารถถ่ายทอดให้กับคุณรุ่น น้องๆได้
ครับ
ครับ
แปลว่าเรารู้อะไรมาเราก็ต้องมาศึกษาต่อนิดนึง
ใช่ครับ
จากสื่อทั้งหลายอย่างใน YouTube ก็ดูได้
ใช่ ใช่ครับ
ใช่ไหมครับผมมีอาจารย์กูก็คือ Google
ใช่ครับ
อาจารย์ยูก็ YouTube
ใช่ครับ
ทำได้เหมือนกันคนไทยก็ทำได้
ผมว่าคนไทยเก่งนะ
อืม
คนไทยเก่งจริงครับ
ครับผม คิดว่าอนาคตเมล่อนจะไปอีกไกลไหมครับ
ไกลๆผมว่าตัวนี้อีกนานนะ อย่างผมเนี่ยผมจะขยายให้อยู่ เต็มหลังคาผม
ครับ
ถ้า700กว่าต้นที่ผมปลูกขึ้นมาได้ปุ๊บเนี่ยคือผมจะขยายเข้าโรงงานเอง
ครับผม
เนื้อที่ผมนี่ประมาณไร่หนึ่งผมจะเอาครึ่งไร่มาทำพวกนี้
ครับ
ครับ
แปลว่ามีตลาดแน่นอนแล้ว
มีแน่นอนครับ
ถ้าเราเปิดตัวปุ๊บมาเลย
ใช่ครับ
อย่างนี้
จริงๆแล
ครับผม
้วผมกะเปิดตัวปีหน้า <laughs> บังเอิญมาไวกันไป
มาสื่อมาไวไปหน่อย
<laughs> ใช่ครับ
นะครับพี่ ถ้าคนสนใจอยากจะมาศึกษาเรียนรู้จะติดต่อพี่รุ่งโรจน์ได้อย่างไรครับ
ยินดีครับเบอร์โทรเข้ามาหาผมได้
ครับ
โดยตรง
ขอเบอร์โทรเลยครับพี่ ครับ
081-635-8562 ครับ
นะครับติดต่อได้ตลอด
ได้ตลอดครับ
ขอให้นัดล่วงหน้าก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อย่างนี้ถือว่าเป็นเศรษฐีเกษตรได้ไหมครับถ้ามาศึกษาเรียนรู้เนี่ย
ผมว่าได้เลยนะฮะ
ครับ
ถ้าคุณเอาใจไปใส่ผมว่าได้ 100%
ครับผม
เป็นธุรกิจที่ลักษณะว่าคุณทำได้ด้วยมือของ
ครับผม
คุณเองคุณสามารถพูดได้เลยว่าคุณเกิดจากศูนย์
ครับ นี่แหละครับเป็นเศรษฐีได้แน่นอนครับอาชีพนี้ครับผม ครับการปลูกเมล่อนนะครับให้รายได้ 4,000 บาทต่อการปลูก 20 ต้นภายในระยะเวลาแค่ 2 เดือนครับเพราะฉะนั้นทุกคนเป็นเศรษฐีเกษตรได้ครับและไม่ว่าทุกคนจะทำอาชีพอะไรนะครับอย่าลืมใส่ใจสุขภาพเรามาพบกับช่วงสุขสร้างได้ใบบิมกันดีกว่าครับ
Operation BIM หรือ Balancing Immunity นะครับ คือกระบวนการที่คณะนักวิจัย ได้ทำการสกัดสารสรรพคุณสูงจากผลไม้และธัญพืชของไทย มาผสมกันในลักษณะเสริมประสิทธิภาพ เพื่อให้ดูแลสุขภาพของร่างกายให้แข็งแรง ผลิตภัณฑ์อาหารจาก Operation BIM ไม่ใช่ยานะครับ จึงไม่ได้ไปจัดการกับอาการผิดปกติต่างๆในร่างกาย โดยตรง แต่ไปปรับระดับภูมิคุ้มกันของร่างกายให้สมดุล แล้วร่างกายก็ดูแล และจัดการกับอาการผิดปกติเหล่านั้น ตามธรรมชาติครับ
โรคแพ้อากาศหรือจมูกอักเสบภูมิแพ้เป็นโรคที่เกิดจากเยื่อบุจมูกมีความไวต่อสิ่งกระตุ้นมากผิดปกติ ผู้ป่วยจะมีอาการคัดจมูกน้ำมูกไหลจามบ่อยคันในจมูกและมีเสมหะไหลลงคอ บางรายอาจมีอาการทางตาร่วมด้วยเช่นคันตาเคืองตาตาบวมน้ำตาไหลอันเกิดจากการอักเสบของเยื่อบุภายในตา ผู้ป่วยมักมีอาการดังกล่าวเวลาสัมผัสกับสารก่อภูมิแพ้การเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิและความชื้นในอากาศ การเรื้อรังเป็นๆหายๆ ผู้ป่วยมักจะมีปัญหาเรื่องการปรับตัวของเยื่อบุจมูก คือจมูกจะไวต่อการเปลี่ยนแปลงของอากาศ ปรับตัวไม่ค่อยได้ ไม่ว่าจะเป็นอากาศร้อนหรือเย็น ความชื้นของอากาศ ตลอดจนกลิ่นฉุน สิ่งระคายเคืองต่างๆ จึงมักเรียกกันว่าโรคแพ้อากาศ โรคนี้พบได้ในทุกเพศทุกวัย สำหรับระยะเวลาในการรักษาไม่สามารถตอบได้ชัดเจน ขึ้นอยู่กับว่าสามารถหลีกเลี่ยงสารก่อภูมิแพ้ได้มากน้อยแค่ไหน
เป็นภูมิแพ้มาตั้งแต่เมื่อไหร่ยังไงฮะ
เป็นมาประมาณ 5 ปีแล้วค่ะ คือจะแพ้ทุกอย่างแพ้กลิ่นแพ้ฝุ่นแพ้อากาศ
อืม
จนต้องบอกเพื่อนๆว่าฉันเป็นภูมิแพ้นะฉันไม่ได้เป็นหวัดไม่ต้องกลัวว่ามันไอภูมิแพ้ตัวเนี้ยมันไม่มีเชื้อโรคเพราะกลัวเขาจะรังเกียจ
อ๋อมันจะติด อืม
แม้กระทั่งตอนทำกับข้าวไปก็จามไป
โอ้โห เจอกลิ่นหอมก็ไม่ได้
ใช่ค่ะน้ำหอมนี่ใช้ไม่ได้เลยค่ะทุกกลิ่นไม่ว่ากลิ่นอะไรเข้ามาเตะจมูกเพื่อนพนักงานที่ทำงานนะคะบอกว่าตัวเนี้ยดีมากก็เลยอ่ะลองทานดูวันแรกนะคะก็ลองทานตั้งแต่เย็นนั้นเลยก่อนนอน
อ่า
เช้ามาก็ทานอีก2 เม็ดวันแรกคือจะเบามากเลย
เบาคือจมูก
คือใช่ค่ะเบาคือจะไม่ค่อยจามจะไม่มูกพอวันที่ 2ที่3นี่ดีขึ้นเห็นผลเลยค่ะ
ไม่มีน้ำมูก อืม
ก็ไปหาหมอหมอตรวจว่าคุณเป็นโรคเบาหวานนะเช็ดดูก็ขึ้น
นะฮะ
180หมอก็ให้ยากินตอนแรกๆกินยาเบาหวานอย่างเดียวนะ
ครับ
หมอตรวจว่าความดันขึ้นให้ยาความดันต่อ
อ้าว ความดันอีก
กินขวดไปบอกหมอปวดท้องหมอว่าเป็นกระเพาะ
เออ
อ้าวให้ยากระเพาะกิน
อ้าว
เป็น4แล้วนะไปตรวจหมอว่าอ้าวคุณนี่โรคไขมันในเลือดกินยาไขมันในเลือดต่อพอกินเสร็จประมาณ6 ปีกว่าหมอตรวจว่าคุณก็ดีคุณกินยาไม่ได้แล้วนะคุณไตมันเสื่อม
อ้าว อ้าว
คุณต้องฉีดยาอย่างเดียวแต่ยาความดัน
ความดันต้องกิน
ไขมันในเลือด
ไขมันกิน
กระเพาะต้องกิน
กระเพาะกินแต่ว่าเบาหวาน
แล้วก็เบาหวานต้องฉีด
ใช้ฉีดอะไรฮะ
จะฉีดไอซูลินไปไหนก็ทบพดหมดเลยไปมาเป็นถุงเลยนี่
โอ้
ดูว่า
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
มาให้เช้าเคนหนึ่งตอนเย็นเคนหนึ่งทุกวันเลย
ทุกวันเลย
4 ปีฉีดตลอดนะ
โอ้โห
ไม่ขาดเลย4 ปีก็พอดีเจอกับน้องเซะ
ครับ
บอกว่าคุณต้องมาฟังเขาบรรยายแบบนี้แบบนี้แบบนี้ผมก็น่าสนใจว่า มากินพอกินกระปุกแรกก็รู้สึกตัวมาเบาขึ้นตึงนอนก็ไม่เมื่อยไม่อะไรเมื่อก่อนนะขับรถก็ไม่ได้นะ
อืม
เมื่อยหมดเลยนี่ปวดเอว
ครับ
พอเข้ากระปุกที่2ก็ ทำไมว่าดีขึ้นดีหมดทุกอย่างแล้วของอื่นนะปวดเมื่อยนี่ดีหมด
เออ อือฮะ ตอนนั้นก็ยังฉีดอินซูลินยังฉีดอยู่กินยาด้วย
ยังฉีดอยู่ยังฉีดอยู่ กินยาด้วย
อ่าฮะ
แล้วก็พอกินถึงสามกระปุกนี้ ไปเช็ดดูก็ ดีขึ้นน้ำตาลตอนนี้ไปตรวจก็87
อันนี้ไม่ได้ใช้เลยเลยฮะ
ไม่ได้ใช้แล้วเพราะ
ไม่ได้ใช้แล้วเหรอทุกวันนี้นี่ปกติละ
ปกติแล้วตอนนี้
น้ำตาลเหลือ
นะ
ความดัน
87ความดัน103
103
Operation BIM สร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุล มิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ วันนี้คุณบิมแล้วหรือยัง